ครับวันนี้จะไปพอกบนะครับ กบที่เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ในบ่อแล้วก็เอา ตอนนี้มันหมดกินอาหารแล้วครับ มัน จำศีลหรือกบข้าวปอดนะครับตามไปก่อน ครับ เลี้ยงไว้นี่ตั้งแต่เหมือนแล้วครับ ไว้ฮะตอนนี้มันเข้าปอดแล้วครับ เอาเฟียงมาใส่มันมันกะ ผุพังเน่าเปื่อยไปแล้วมันก็จะไปอยู่ปื้นอยู่ไหนนะครับถึงมากินอาหารเหมือนแล้วครับกบนะ ผมหันมาเหมือนละผมบอกกินอาหาร นะครับ อยู่ปุ่นนะครับ อยู่ในหูปุ่นนะครับ แล้วก็ นี่ครับ นี่หันนี่นะครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้ว่าแล้วครับว่าแล้ว ดู ดู โอ้โถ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  ตัวยังคือยังไงดู เหลืองอามซามนี่ซ้ำตะ เต็มแอดเต็มแอดนะครับ มันจะเหลืองนะครับ มันก็พอปอดนี่ โอ้นี่ก็มีพอนะ ดู ขาวโจ๊ะโละเหลืองอามซามนะครับ เพราะฉะนั้นกบหน้านี่กินอร่อยโอ้นี่ก็มี โอ้ครับ ได้แล้วครับ พอแล้วเด้อ ครับ เออ ล้ำขนาดโอเคครับ ลองก่อนครับกบ โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ กดนี่กับปะหนึ่งตัวแล้วครับนี่นะ นี่นะครับ กดผมก่อน โอ้นี่ก็มีนี่ก็มีนะโอ้เป็นหลายตัวหลายตัวหลายตัว ดู มันหอบกับหอบกบเข้าปอดนะครับ นี่ครับ นี่มันจะมีหูเออนี่นี่ครับหันอยู่ในหูนี่ตัวนี่ครับนี่ นะครับ นี่ก็แหมตัวครับนี่นะ อ่ามาแล้วนี่นี่ครับนี่นี่นี่มันอยู่นี่นะครับ เนี่ยมันมันไม่ได้กินอาหารเหมือนแล้วครับนี่นะ อ่า ไอ้นี่ตัวแล้วครับ นี่นะ นี่ครับ ย้ำนี่ อร่อยนะครับล้ำขนาดนักบรรเทาเลยว่ะ นะครับ มันบอกกินอาหารนะครับ เดี๋ยวก่อนทำไว้ดีก่อน เดี๋ยวพอตัวมากัน โคตรโถโถโถคือแต่บืดย้ำนะครับแมลงวันนี้วันหยุดนะครับ ต่อมาพอกบเดี๋ยวก่อน เอาคุดพอก่อน นั่นก็มีนะครับ โอ้นี่ก็มีเนาะท่านกลางขาวก็แม่นนะโอ้หลายตัวหลายตัวนะครับ